ไปค่ะเพื่อนๆไปตักกันก็เหลืองแล้ว ตักใส่จาน ทอดปลาส้มนี่ต้องใจเย็นๆนะ ใจร้อนๆไม่ได้กินหรอก แป๊บเดียวเหลืองเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อุ้ยอันนี้หัวหลุดอ่ะ ใครอยากกินปลาส้มมาหาสาวบ้านแพ้วเด้อ งวดนี้ได้กินปลาตะเพียนจริงๆอันนี้มันเป็นปลาตะเพียนแดงนะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกตะเพียนแดงถ้าบ้านสาวแพ้ว อุ้ยเขาก็ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ปลาตะเพียนแดงนะ เขาเลี้ยงไว้สวยงามบางที่นะ ไปโรยผักกัน โรยหอม หอมไม่ได้เอาไปผัดหรอกโรยหอม กินหอมเยอะๆนะ กินหอมเยอะๆใบมะกรูด ใบมะกรูดทอดพริกทอด ใบมะกรูดก็ทอดแล้วนะทอดก่อนเอาปลาลง น้ำมันทีเดียวไง เห็นไหม
Bist du fertig kochen? Dann ich noch eine rauchen.
น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่เลยปลาส้มยายอ้อย ปลาส้มซื้อมาโลละ30 ฟรังแต่มันเป็นปลาตะเพียนจริงๆมันได้กินมันอร่อยปลานี่มันจะอร่อย อันนี้ใครอย่าเข้าใจอะไรผิดนะนี่แตงนะ แก้ม เดี๋ยวจะไปกินข้าวสวยร้อนๆแก้มแค่นี้ก็อร่อยแล้วไปค่ะเพื่อนๆจ๋าไปกินข้าวกับปลาส้มกับสาวบ้านแพ้วจ้า บายบายค่ะ สวัสดีค่ะเราไปทอดปลาส้มกันไหมจ๊ะ วันนี้เป็นปลาส้มปลาตะเพียนแดงจริงๆนะเนี่ย ซื้อเข้ามานะจ๊ะไม่ได้ทำเอง ปลาส้ม ครั้งแรกอยู่สวิตได้กินปลาส้มปลาตะเพียนเนี่ย โอ้ยน้ำมันดีด น้ำมันดีดเพื่อนๆ ปิดไว้ก่อน กลับตัวหนึ่งแล้วกลับดูเพื่อนๆ เหลืองแล้ว ไปค่ะเพื่อนๆไปตักกันมันเหลืองแล้ว ตักใส่จาน ทอดปลาส้มนี่ต้องใจเย็นๆนะ ทอดใจร้อนๆไม่ได้กินหรอก แป๊บเดียวเหลืองแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อุ้ยอันนี้หัวหลุดอ่ะ ใครอยากกินปลาส้มมาหาสาวบ้านแพ้วเด้อ งวดนี้ได้กินปลาตะเพียนจริงๆ อันนี้มันเป็นปลาตะเพียนแดงนะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกตะเพียนแดง ถ้าบ้านสาวแพ้ว เอ้ยเขาก็ไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ปลาตะเพียนแดงนะ เขาเลี้ยงไว้สวยงามบางที่เนาะ ไปโรยผักกัน โรยหอม หอมไม่ได้เอาไปผัดหรอก โรยหอม กินหอมเยอะๆนะ กินหอมเยอะๆ ใบมะกรูด ใบมะกรูดทอด พริกทอด ใบมะกรูดก็ทอดแล้วนะ ทอดก่อนเอาปลาลง น้ำมันทีเดียวไง เห็นไหม
Hast du fertig gekocht? Kann ich noch eine rauchen?
น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ นี่เลยปลาส้มยายอ้อย ปลาส้มซื้อมาโลละ30 ฟรัง แต่มันเป็นปลาตะเพียนจริงๆ มันได้กินมันอร่อย ปลานี่มันจะอร่อย อันนี้ใครอย่าเข้าใจอะไรผิดนะ นี่แตงนะ แก้ม เดี๋ยวจะไปกินข้าวสวยร้อนๆ แก้ม แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไปค่ะเพื่อนๆจ๋าไปกินข้าวกับปลาส้มกับสาวบ้านแพ้วจ้า บายบายค่ะ